ไปไหนคะ ไปทำบุญ อ๋อไปทำบุญ แต่เดินมานะคะจ้ะ คนเยอะมากเลยค่ะแม่ใครไม่มาเสียดายเลยนะคะ วันนี้ผู้ว่าชัชชาตินะคะ มาเปิดงานด้วยนะคะ เป็นงานที่ใหญ่มากนะคะ เวทีก็ใหญ่นะคะแม่ๆมากันเยอะแยะเลยนะคะ มาให้กำลังใจลูกชายอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมของน้องๆแต่ละโรงเรียนนะคะ แม่ มาร่วมทำกิจกรรมบนเวทีนะคะ ไว้โอกาสหน้าค่ะแม่ไว้โอกาสหน้านะคะมานะคะ โอกาสหน้ายังมีอีกนะคะแม่วาสนาสวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันนะคะ แม่เป็นกำลังใจดีให้กันนะคะฝากกดแชร์ให้ป้าด้วย เดี๋ยวถ้าลูกใกล้มาแล้วเราจะไลฟ์ในเพจของในเฟซในเพจของลูกชายนะคะ แม่แล้วเราจะไลฟ์ในเพจของลูกชายนะคะ ของป้าก็เป็นออเดอร์ให้แม่ๆชมหน้างานไปก่อนนะคะ ลูกชายมาก็เกือบ4 ทุ่มนะคะแม่ นี่ป้ายน้องลีโอนะคะ แม่ป้ายน้องลีโอ ป้ายน้องลีโอนะคะ แม่ แม่แมวถอยแม่แมว ป้ายน้องลีโอนะคะป้ายน้องลีโอนะคะสวยๆนะคะ วันนี้ไม่ได้มีไม้มาเลยต้องใช้ สามสาวเป็นไม้นะคะ เป็นสาวสาวเป็นไม้นะคะ ให้ลูกชายเรานะคะ ป้ายไฟ มีแม่เป้แม่สุนทรแล้วก็แม่วิไลนะคะ สวยงามค่ะแม่สวยงามนะคะ แม่แม่น่ารักค่ะแม่ สวัสดีค่ะแม่เจี๊ยบแม่วันเพ็ญแม่ชยดา สวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะแม่แตนแม่แตนใกล้มาถึงหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แม่ที่เข้ามารับชมนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ เดี๋ยวรอลูกใกล้มาแล้วจะไลฟ์ในเพจของลูกก็เข้ามาดูในเพจของลูกกันนะคะ อันนี้ขอเป็นออเดิร์ฟหน่อยนะคะ ให้แม่เห็นบรรยากาศหน้างานนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้แม่วราพรนะคะ มาจากอุตรดิตถ์เลยนะคะ แม่กำลังใจดีๆนะคะ มาให้ลูกชายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ แม่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ลูกชายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการ support มาลัยทุกกำลังใจมากน้อยเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับลูกชายนะคะ แม่ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่มอบให้ลูกชายนะคะ ขอบคุณทุกการ support มาลัยทุกพวงที่มอบให้ลูกชายด้วยนะคะ แม่ ใจต้อง อันนี้แม่อู๊ดนะคะ แม่วิไลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่ ไปไหนกันจ้าสวัสดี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 กันจ้า ไปไหนกันจ้าไปไหนกันจ้า ไปทำบุญกันเหรอ
อ๋อจะไปถ่ายรูป
อ๋อ แม่แม่นะแม่แม่ที่มาให้กำลังใจลูกชายเรานะคะ ยินดีค่ะแม่ปณี สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะ ไม่ได้ทักทายใครก็ไม่ว่ากันนะคะ แม่ เพราะว่าก็ต้อนรับแม่ที่มาหน้างานกันด้วยนะคะไลฟ์ไปพูดไปรับแขกไปค่ะแม่ อันนี้คนสวยนะคะแม่ คนสวยประจำบ้าน คนสวยประจำบ้าน คนยิ้มนะยิ้ม แม่วิไลแม่สุนทรนะคะ เมื่อกี้สาวถือป้ายนะจ๊ะสาวถือป้ายสองสาวนี่นะจ๊ะ อันนี้แม่แมวนะจ๊ะแม่แมวแอดอีกหนึ่งคนนะจ๊ะ อ่ะถือป้ายโต้งต้องเข้ามาถือป้ายโต้ง เอาตัวเองมาแล้วแล้ว ป้ายล่ะไอ้ชื่อเดี๋ยวเอามาให้นะ ไม่นาน
ครับขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงฟ้อนหางนกยูงครับ
รู้สึกว่าชุดการแสดงแต่ละชุดแต่ละโรงเรียนของเรานี้ไม่เคยน้อยหน้ากันเลยนะคุณต้อง
ใช่ครับสวยสด
ไม่ได้ถ่ายนะอันนี้วิดีโอ
เรามาร่วมทำบุญกับ
อันนี้ไม่อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะคะถ่ายกันเองนะจ๊ะ
นะคะสวยมากนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะชัยโต้งชัยโต้งมานะจ๊ะชัย
มีการเข้าและออกที่ สวยงาม
สวยงาม
โต้ง
และอย่าเพิ่งไปไหนนะคะก็ยังมีอีกมากมายการแสดงจากโรงเรียนของเรานะคะ
ถ่ายชัยโต้งถ่ายรูป
เหลือประมาณอีกสักประมาณ 2,000 กว่ารายการครับผม
ทั้งคืนใช่ไหมคะวันนี้
ครับผมนั่งทนไหวไหมครับ ไหวนะครับ
เพื่อเป็นการให้กำลังใจนักเรียนของเราใช่ไหม
ไลฟ์สดนะคะอันนี้ไลฟ์สดนะคะ
ชุด
คะ
แม่แม
การแสดงต่อไป่ครับคุณครูตุ๊กตาครับ
ถือป้ายลูกชาย
ก็จะเป็นชุดอังกะรุงประกอบ
แม่ยกป้ายขึ้นหน่อยสิ
รำราตรีกีปัดจากโรงเรียนคณะยาว
ยกป้ายขึ้นหน่อยโอเค นั่นแหละสวยงาม
นะครับเป็นการ mix กันระหว่างการนำเครื่องอังกะลุง มาประกอบกับการรำ
ป้ายลูกชายนะคะลีโอ
ตาลี กีปัตนะครับซึ่งเดี๋ยวให้เวลา ทางผู้แสดงนะครับเซตเครื่องดนตรีสักครู่หนึ่งนะครับ ในแค่รู้คุณครูตุ๊กตารู้หรือเปล่าว่าเครื่อง
สวัสดีค่ะเธอไม่ถ่ายรูปเหรอ
อังกะลุงเนี้ยมี
แม่อภรสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ต้นกำเนิดจากประเทศอะไรครับ
มาจากอินโดนีเซียหรือเปล่าคะคุณต้องขาคุณตัด
โอ้ ยแม่
ใช่ครับใช่
น่ารักจังเลยมาคนเดียวเหรอคะ
โอ้ถือว่าเป็นมาจากไกลมากเลย
ครับผม
ก็เหมือนนำ วัฒนธรรมทางประเทศ
ใช่ค่ะ
อินโดนีเซียครับ
อินโดนีเซียมาแสดงให้เราได้ชมด้วยนะคะค่ำคืนนี้
ตอนนี้ก็ได้เป็นเพื่อนกันหมดแล้วนะคะทักทายได้นะคะแม่นะแต่แม่มีมาลัยได้มาลัยยังคะเดี๋ยวเอามาลัยให้นะคะมาลัยของแม่เนาะเดี๋ยวหนูเอาให้นะคะ
ก็เป็นการรับวัฒนธรรมจากประเทศอินโดนีเซีย มาตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ก็ประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศที่
เดี๋ยวหนูเอาให้ค่ะเดี๋ยวนะ ให้แม่อมพร
เราได้รับอิทธิพลจากหลายประเทศ
ให้แล้วโอเคค่ะ
และก่อนที่เราจะเข้า
ค่ะ
สู่การแสดงนะครับขอประชาสัมพันธ์
ขอบคุณนะคะแม่นะ
วันนี้นะครับเรามี ศิลปินรับเชิญ
ค่ะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องลีโอมีใครบ้างอีกครับ
แล้วก็น้อง
ขอบคุณมากค่ะ
ซันวงศธรนะคะ
ครับผมก็มีการ
ตอนนี้ได้เจอลูกชายแล้วนะคะแม่ไปให้ลูกชายแล้วจับมือถ่ายรูปนะคะมากับใครคะ
ร่วมบุญเก้าอี้ด้วยนะครับ ใครต้องการที่จะรับชมนะครับเรามีการร่วมบุญเก้าอี้นะครับท่านจะได้นั่งสบายๆนั่งดูแบบเพลิดเพลินครับคุณตุ๊กตา
คะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็
โอ้
ร่วมบุญนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เก้าอี้
ประชาสัมพันธ์